โอ้โห นี่คือตะลิงปิงแช่อิ่มฮะ น้าเล็กก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ยแหละ ก็ อยู่กับต้นตะลิงปิงมานานนะฮะ เพิ่งเคยเห็นนะฮะตะลิงปิงแช่อิ่มนะยังไม่เคยกินเลย เนี่ย25 บาท นะก็เป็น ถ้วยพลาสติกแบบนี้ฮะ ยี่ห้ออะไรสุขใจฮะ เดี๋ยวจะลองชิมดู
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ น้าเล็กได้ ของแปลกๆมานะก็คือ ตะลิงปิงแช่อิ่ม นะไม่เคยกินนะเราเคยกินแต่ ตะลิงปิงธรรมดานะที่แบบสดๆตะลิงปิงดองนะเล็กก็ยังไม่เคยกินนะลองเปิดดู เนี่ย ลูกก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนอินทผลัมเลยนะ เดี๋ยวลอง ชิมดูนะว่ารสชาติเป็นยังไง25 บาทนะป๋องหนึ่ง ก็มีรวม ถึงประมาณสัก20 ลูกได้ ก็รสชาติดีอยู่นะ มันไม่ได้หวานมาก ออกเปรี้ยวนิดนึง หวานไม่เยอะหวานไม่เยอะก็ถือว่าอร่อยนะใช้ได้เลย ออกเปรี้ยวๆนิดนึงอารมณ์เหมือนว่าเรากินมะม่วงแช่อิ่มอะประมาณนั้น ก็เป็น อีกหนึ่งวิธีที่ น่าสนใจนะใครที่ มีตะลิงปิงแบบเยอะ แต่ว่า <laughs> ปล่อยให้ร่วงทิ้งเฉยๆอะนะ ที่นี่ก็เหมือนกันน้าเล็กก็มีแบบ มันร่วงเต็มไปหมดเลยในสวนของ หลังแฟลตเนี่ย ก็ถือว่าอร่อยน่าทานนะครับ ขับรถไกลๆก็เนี่ย แบบนี้ก็ถือว่า มีรสชาติทำให้แบบมันออกเปรี้ยวๆนิดๆนะ หวานหน่อย ใช้ได้เลย วันนี้ก็พามาชิมกันนะ ก็ครั้งแรกที่น้าเล็กได้กิน แต่ว่าอร่อย หวานนิดเปรี้ยวหน่อย กำลังดีไม่ได้ว่าออกแบบหวาน เหมือนเชื่อมเลยนะเนี่ย ยังมีรสชาติความเปรี้ยวนะ เติมหวานมานิดๆกำลังดีกำลังดีอร่อยเอาขออีกสักชิ้นหนึ่งเนี่ยบอกว่าชิมเนี่ย4 ชิ้นแล้วเนี่ย เหนียวเหนียวหนึบหนึบ เนื้อมันแน่นนะกึบกึบกึบดี อีกสักหน่อยนะ สักชิ้นหนึ่ง จะห้ามใจไม่ไหวเอาหมดวะ พอดีกว่านะ ว่า ใช้ได้น่ากิน เนี่ย พร่องไปเยอะเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะพามาชิม ตะลิงปิงแช่อิ่มอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ